นิทานเรื่องเรื่องนึงบอกว่า เอ่อกลุ่มคนกลุ่มนึงเนาะ ชวน คนคนหนึ่งขึ้นเรือ มันไม่ได้คงขึ้นเล่นๆหรอก เรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ มีเงื่อนงำทุกจุด พฤติกรรมหลายๆอย่างที่มันแบบมันผิดปกติ ไปฉี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ไม่วิพากษ์วิจารณ์นะ แต่ลองนึกถึงว่ามีเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้น คนคนนั้นไม่ได้รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะไม่รู้มาก่อนว่าจะโดนเอาไปทำอะไรยังไงเจตนาของคนที่ไปทำที่พาไป ไม่ได้เจตนาถึงกับว่าฉันจะต้องเอาไปฆ่าไม่ใช่ แต่เพื่อ เอาไปให้ใครสักคนแบบเนี้ย เจ้าตัวรู้ก็ไม่พอใจพอไม่พอใจแล้วก็แบบ ไม่รู้จะทะเลาะอะไรกันหรืออะไรก็ไม่รู้จะตีกันก็ผมก็ไม่รู้อีก
อืม
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์พลาดพลั้งทะเลาะตีหรือเปล่าไม่รู้พอมันเกิดความผิดปกติพลาดแล้วก็ มีใครมาบอกว่าปล่อยไปจัดการไปอย่าให้เรื่องยาวออกไป เดี๋ยวเรื่องก็เงียบไปเองอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยก็เกิดพลาดปึ้งแล้วก็ปล่อยไป สักพัก นี่มันไม่ดีเว้ยกลับมาหาดีกว่าหรือทำให้เรื่องมันดูเป็นอุบัติเหตุดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้ไง
อืม
ไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ
อ้าวพลาดเสียพอเสียปุ๊บ ก็จะเห็นว่า จะบอกว่าทุกทุกวินาทีหรือทุกนาทีก็ได้ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเรื่องเวลาเรื่องไปคุยกันเรื่องตรงนี้นั่นผิดปกติทุกเรื่องด้วยความที่หลักการของเรื่องนี้เราคิดแบบปุถุชนคนทั่วไปที่เรา ผมเชื่อว่าคนในโลกนี้คิดได้ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่เขาไม่ค่อยคิดนะเรื่องบางเรื่องมันเห็นแบบคือขอโทษนะเราจะมีสี่ตาสองตาอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันก็เห็นอยู่ว่ามันผิดปกติอะ มันต้องจัดการนะ มันต้องทำเอาง่ายๆนะประเด็นที่มันปึ้งขึ้นมาตอนแรกที่มันสะกิดใจผมก็คือว่าเวลาเกิดคดีขึ้นอันนี้แบบคดีอื่นด้วยนะ
อืมคดีทั่วไปลักวิ่งชิงปล้น
<coughs> พอเกิดคดีปุ๊บถ้าสมมติพี่ออฟเป็นผู้ต้องสงสัย
ครับ
บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์เอ้ยใช่ป่าวะ
อ่า เหมือนโคนันเลยโคนัน
ใช่สิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องทำกับพี่ออฟคือ
สอบเรียกมาสอบ
สอบไม่ว่าไม่ให้ไปไหน
อืมต้อง
คุมตัวไว้ก่อนเพราะคุณ
มีเจ้าหน้าที่ดูพื้นที่
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเก็บไว้
ครับ
สำรวจนู่นนี่นั่นว่าไป
อืม
เขาจะไม่ปล่อยพี่ออฟไปเด็ดขาด
อืม
ถูกไหมนี่คือหลักการสมมุติว่าพี่ออฟเป็นผู้ร้ายจริงสมมติพี่ออฟเป็นผู้ร้ายจริง เฮ้ยเราอาจจะเก็บอาวุธไว้แอบสมมติพี่ออฟเก็บอาวุธไว้อย่างเงี้ยเฮ้ยเขาปล่อยเราเว้ยเราก็เอาไปทำลายหลักฐานนู่นนี่ก็ว่าไปแล้วก็กลับมา
ครับ อืม
ต่อให้เจ้าหน้าที่จะ ผลจะออกมายังไงก็ตาม <coughs> ผลจะออกมาบอกว่าประมาท เอ่อปรับนู่นนี่นั่นติดคุกนี่นั่นออกมาประมาท สำนึกผิดแล้วลดโทษให้ ก็ได้
อืม
ไม่รู้ หรือจะบอกว่าอ๋ออุบัติเหตุ ก็แล้วแต่ ไม่ว่ากฎหมายจะทำงานอะไรยังไงก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ไม่มีทางหนีพ้นเลยคือกฎแห่งกรรม
อืม
อืม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม กฎแห่งกรรมตามเราไปตลอด
ครับ
กฎแห่งกรรมไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร แต่เชื่อสิว่าสมมุติว่าพี่ออฟเป็นคนคนนั้นที่ทำจริงๆเนาะ
อืม
ไอ้สี่ห้าคนนั้นเนี่ยผมไม่รู้ผมรู้จักเขาด้วยนะ สมมุติ สมมุติเฉยๆนะว่า สมมติพี่ออฟเป็นคนทำ พี่ออฟจะไม่ลืมเรื่องนี้ไปเลยจนวันตาย นี่แหละคือกรรมที่มันตามเราไปเปรียบเสมือนเงาตามตัว ไม่รู้จักจบจากสิ้น
อืม
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะใด จะเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นอะไรยังไงก็ตามอ่ะ รับรองอ่ะ มันจะฝังอยู่ในเนี้ย
ครับ
ไม่ได้แค่ในนี้ด้วยนะ แต่มันฝังอยู่ในเนี้ย
อืม
เออ มันจะหลอกหลอนด้วยตัวมันเอง คือไม่มีใครมาหลอกคุณหรอกนะ ไม่ต้องคิดว่าน้องเขาจะมาหลอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุณอาจจะหลอกตัวเองไปจนวันตาย ไม่มีทางหลับสนิท
อืม
แล้วจะรู้ว่าบาปกรรมมันมีจริง
ครับผม
อืม อืม บอกให้รอให้กฎแห่งกรรมมันทำงาน ไม่ต้องรอหรอก กฎมันทำงานของมันโดยธรรมชาติ
อืม
กฎแห่งกรรมไม่เคยใส่ใจให้ใครมาเชื่อ ไม่เคยร้องขอหรือต้องการพิสูจน์ให้ใครมาเชื่อ เราก็จะรู้เองว่าหิวเรากินแล้วก็อิ่ม คุณไปทำอะไรไงมา มันสะท้อนเข้ามาในใจอยู่เสมออยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอก ผิดมันก็คือผิดอยู่แล้วใช่ไหม เหมือนเราคุยกันว่าทำความดี
ครับ
ทำไมมันไม่ได้ดี เปล่าทำดีปุ๊บมันดีอย่างนั้นเลย มันจบ มันไม่ต้องรอผล คุณทำชั่ว มันชั่วทันทีเดี๋ยวนั้นเลย คุณไม่ต้องรอรับผลหรอก มันชั่วทันทีเลย อืม ความชั่วมันก็อยู่ในใจของคุณไปตลอดกาล
ครับ
แค่นั้นแหละ
อืม
เราดูกันได้เราก็อย่าไปอินไปด่าอะไรเขาเยอะเนาะ ไปร่วมมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมกับเขาด้วยอ่ะมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมเขาบอกกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ
ครับ ครับ
คำว่ายุติธรรมเราเคยพูดเนาะ มันแปลว่ายุติด้วยธรรม ยุติโดยธรรมชาติ
อืม
ไม่ว่าผลทางกฎหมายจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม กฎแห่งกรรมมันจะเป็นไปตามโดยธรรมชาติเสมอ